สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งตัวซาเล้งพ่วงข้างเด้อครับเด้อ อันซาเล้งของอัน Esan Sidecar แบบนี้ ทุกมื้อนี้มันมีแบบใดมันเป็นราคาจั่งใดมาเบิ่งนำกันเลยครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ นะครับพี่น้องอัน ซาเล้ง Esan Sidecar ครับมื้อนี้ หมู่นี้อัน สองพันเก้าร้อย บาทครับ สองพันเก้าร้อย บาทนี่ เป็นราคาที่ ลูกค้าได้โช้คใหม่เด้อครับ สองพันเก้าร้อย นี่ ได้โช้คใหม่ ได้บังโคลนพร้อม สองพันเก้าร้อย นี่ฝาท้ายก็เปิดได้ครับ สองพันเก้าร้อย คันยังงามเลยเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่ฝาท้าย ฝาท้ายมันเปิดได้แบบนี้ครับ นี่ฝาท้ายเปิดได้ใส่ของครับตัวนี้ สองพันเก้าร้อย จัดส่งทั่วประเทศได้ครับ สองพันเก้าร้อย นี่ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้ครับไม่ว่าอยู่ภาคใดส่งได้หมดอันร้านเฮาอยู่ อันอยู่สุรินทร์ครับร้านอยู่สุรินทร์ สองพันเก้าร้อย นี่ยังบ่รวมค่าจัดส่งครับค่าจัดส่งนี่แล้วแต่อยู่ไกลๆครับ อันราคาจัดส่งนี่โทรมาสอบถามได้เด้อครับเด้ออยู่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ครับ ศูนย์ เก้า ห้า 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 หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หก ครับหรือว่าอันคอมเมนต์เข้ามาใต้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิเข้ามาตอบให้เองครับว่าค่าจัดส่งจังหวัดใดมันจักบาทครับแต่ว่าตัวซาเล้งนี่ สองพันเก้าร้อย บาทครับ สองพันเก้าร้อย นี่ได้โช้คใหม่ได้บังโคลนพร้อมครับสั่งเข้ามาเลยเด้อครับเด้อ สองพันเก้าร้อย นี่สิเป็นเขาเอิ้นรุ่น รุ่นห้าสิบคูณหนึ่งร้อยสองเซนติเมตรครับ รุ่นห้าสิบคูณหนึ่งร้อยสองเซนติเมตรครับอันโต สองพันเก้าร้อย นี่ครับบอกรุ่นเขาเจ้านำเด้อเวลาโทรมาสั่งครับเดี๋ยวเขาเจ้าสิถามดอกว่าอัน ลูกค้าต้องการรุ่นไหนคะ จังซี่ อันเฮาก็ตอบอันเขาเจ้าว่าอันอยากได้ตัวราคา สองพันเก้าร้อย บาทนั่นครับ อยากได้ตัวราคา สองพันเก้าร้อย บาทนั่นค่ะ อันตัวขนาดห้าสิบคูณหนึ่งร้อยสองเซนนั่นไหมครับผม ตอนนั้น สองพันเก้าร้อย บาทครับ ก็จั่นจั่งใดก็อัน กดติดตามคลิปให้นำแหน่เด้อครับเดี๋ยวสิมารีวิวให้เบิ่งใหม่ครับมื้อรุ่นแล้วมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ